ผมว่าตอนโควิดหนักไหมหนักมากสำหรับผู้ประกอบการเพราะว่าเราเปิดไม่ได้และแน่นอนว่าอันนั้นนะตอนที่รัฐบาลสั่งให้ปิดนั่นนะคือตอนที่มันลำบากจริงๆเพราะเราไม่สามารถเปิดร้านได้เลยแต่เรายังต้องพยุงค่าใช้จ่ายทั้งหมดไว้ไม่มีรายรายรับคือศูนย์ แต่ว่ารายจ่ายยังเยอะอยู่ถึงจะมีใครลดค่าเช่าให้บ้างแต่ยังไงค่าใช้จ่ายเราก็ยังเยอะอยู่มากๆค่าพนักงานค่าอะไรที่เราไม่ได้ lay off เพราะฉะนั้นอ่ะอันนั้นอ่ะคือแย่สุดๆแต่พอโควิดเนี่ย ที่เราสามารถเริ่มขายได้ ให้กับคนในประเทศเองก็ตามยังเปิดร้านได้อาจจะมีเออต้องเปิดจะกี่โมงถึงกี่โมงอันนั้นมันก็ยังพอช่วยให้เรารอดแล้วเพราะสุดท้ายแล้วมันก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งในประเทศเราที่มีกำลังใช้และไม่สามารถไปไหนได้เขาก็ยังต้องเอาเงินมาใช้ในประเทศซึ่งอันนั้นอ่ะสำหรับผมโควิด ไม่ได้แย่เลยนะครับแล้วผมคิดว่าตอนโควิด ถ้าไม่นับตอนล็อกดาวน์จริงๆอ่ะมันทำให้เกิดร้านอาหารในเมืองไทยเยอะมาก ซึ่งอาจจะเยอะไปด้วยซ้ำทำให้เรา oversupply มาเพราะตอนนั้น demand มันกลายว่า demand ในประเทศมันดีมากการใช้จ่ายในประเทศมันดีมากขนาดไม่มีนักท่องเที่ยวและมันก็ส่งผลมาว่าตอนแรกที่เราเปิดประเทศเป็นประเทศแรกๆแล้วกันในเอเชีย ซึ่งตอนนั้นมันก็เลยทำให้การท่องเที่ยวของไทยเนี่ยมันพลุแตกขึ้นมาเพราะทุกคนไม่สามารถไปที่ไหนได้หลายๆประเทศยังปิดอยู่ทุกคนก็มาที่ไทยก่อนซึ่งตอนนั้นน่ะมันก็ทำให้ เขาเรียกว่าเศรษฐกิจทั้งร้านอาหารหรือที่มันเกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวทั้งหมดเนี่ยมันดีมากๆจริงๆมันเลยทำให้อาจจะมีการ เข้าใจอะไรผิดนิดนึงว่า supply มันไม่พอแต่ที่จริงอ่ะมันคือมันอาจจะ เราไม่รู้ว่า demand มันขึ้นมาแค่แป๊บเดียวหรือเปล่าแล้วซึ่งสำหรับผมที่ผมทำร้านอาหารมาสิบสองปีแล้วอะตอนที่ผมเห็นโควิดถามว่ามันมีโอกาสที่จะขยายเยอะไหมมันมีโอกาสเยอะมากถ้าดูตัวเลขคือมันควรจะขยายแต่ว่าผมไม่รู้ว่า demand นี้มันจะอยู่นานขนาดไหนแล้วตอนนี้มันก็แสดงให้เห็นแล้วว่า demand มันไม่ได้อยู่นานขนาดนั้นแล้วประกอบกับ สภาพเศรษฐกิจทั่วโลกการลดลงของนักท่องเที่ยวเนี่ยมันก็แสดงให้เห็นชัดแล้วว่าตอนนี้เรา oversupply จริงๆเรื่องร้านอาหาร
เมื่อกี้เราคุยกันเชฟต้นบอกว่าจริงๆแล้วทั้งพอร์ตอะถ้าเทียบกับ นักท่องเที่ยวเองอะจริงๆคนไทยก็ยังถือว่า เยอะกว่าอยู่ดีใช่ไหมครับ
คนไทยก็ยังเยอะกว่าแต่ผมว่าตอนนี้คนไทยเราเองก็ต้องบอกว่าคนไทยเราเองลดการใช้จ่ายผมว่าลดการใช้จ่ายในทุกระดับเลยไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ระดับจะบอกว่ารากหญ้าระดับกลางระดับบนผมว่าทุกคนลดการใช้จ่ายหมดอาจจะเหลือระดับบนมากจริงๆที่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ที่อาจจะไม่ได้กระทบ กับอะไรตรงนี้เลยซึ่งอันนั้นนะเขาก็ยังใช้จ่ายปกติแต่ว่าส่วนน้อยมากๆมันไม่สามารถทำให้ภาพรวมเศรษฐกิจมันหรือโดยเฉพาะของร้านอาหารมันมันยังยืนอยู่ได้ครับผมอันนี้ผมว่านั่นน่าจะเป็นปัญหาใหญ่เพราะผมคิดว่าตอนนี้คนที่ ลูกค้าที่ผมได้คุยลูกค้าสนิทสนิทกันที่เขาเคยมาบ่อยๆเขาก็ยังบอกเองเลยว่าเออ เออช่วงนี้อาจจะเจอกันน้อยหน่อยนะเนี่ยช่วงนี้แบบ เออพี่ก็รู้สึกว่าเออต้องประหยัดเงินช่วงนี้บริษัทตัดงบเลี้ยงลูกค้าได้น้อยลง แบบตัดงบ marketing อีเวนต์ทำไม่ได้ เพราะว่า budget โดนตัด ผมว่าอันนี้มันเป็นสิ่งที่ที่เห็นกัน แล้วผมว่าทุกคนที่ทำงานในทั้งภาครัฐภาคเอกชนในเมืองไทย ผมว่าก็คงเห็นแล้วว่าอันนี้มันเป็นเรื่องจริง ว่างบทุกอย่างมันเริ่มโดนตัดแล้วในบริษัทส่วนใหญ่ ซึ่งอันนี้มันก็ส่งผลกระทบกับร้านอาหารโดยตรง เพราะร้านอาหารคือสถานที่ที่เขาต้องพาลูกค้ามา entertain ต้องเป็นที่ที่จัดกิจกรรม หรือว่าโรงแรมอะไรที่ต้องจัดอีเวนต์จัดเลี้ยง ใหญ่ๆให้บริษัทมันก็โดนตัดงบไปหมด ซึ่งอันนี้มันก็ผลกระทบ วงกว้างจริงๆครับ
มันชี้ให้เห็นว่าแม้แต่กลุ่มที่มีกำลังซื้อที่สุด
ครับ
เขายังต้องประหยัด
ใช่ ผมคิดว่าตอนนี้ทุกกลุ่มประหยัดหมด สมมุติว่าเคยกิน มื้อละร้อย ตอนนี้ผมคิดว่าคนกินหรือมื้อละเจ็ดสิบ เพราะฉะนั้นคนเคยกินมื้อละพันก็อาจจะเหลือมื้อละหกเจ็ดร้อย คนเคยกินมื้อละหมื่นก็อาจจะเหลือหกพัน ผมว่าอันเนี้ยเป็นสิ่งที่เห็นชัดเจนมากนะตอนนี้ ผมว่าเหมือนกันหมด ผมว่าทุกคนที่ทำไฟน์ไดนิ่งลำบาก แน่นอนว่ายังมีอาจจะมีบางร้านแล้วกัน ไม่เยอะ ผมว่านับในนิ้วผมได้แล้วกันว่าผมรู้ว่า มีร้านอันไหนบ้างที่ยังเต็มอยู่ถึงณเวลานี้ ที่ยังแบบเต็มทุกวันอยู่เลยนะ แบบเอียดๆที่แบบยังจองต้องจองเป็นเดือนอยู่ ผมว่ามีอยู่ไหมมี แต่ผมว่าให้เกินไม่เกินสิบนิ้วผมเนี่ยแหละ นะครับอาจจะน้อยกว่าด้วยซ้ำณตอนนี้ ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นสถานการณ์จริงที่เกิดขึ้น และผมว่าไฟน์ไดนิ่งอ่ะลำบากไหมลำบาก แต่สิ่งที่ผมตอนนั้นโพสต์ไปผมอยากเห็นจริงๆว่าถึงเพื่อนพี่น้องที่เขาทำกันอยู่ไม่ใช่เฉพาะไฟน์ไดนิ่งเนี่ยเขารู้สึกยังไง แล้วมันมี คอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์มา ซึ่งผมทำให้ผมเห็นยิ่งชัดเจนมากขึ้นว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันคือการเผาจริงและว่ามัน มันส่งผลกระทบไปถึงร้านที่แบบขายของเหมือนทุกวันที่เรากินอ่ะจานละห้าหกสิบบาทเขาก็รายได้ลดเขาก็ขายได้ไม่เท่าเดิม อย่างเช่นบางที่ที่เขาบอกว่าที่ภูเก็ตที่ก็มีคนมาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยขายผัดไทยหน้าหาดขายได้วันละ สองหมื่น ตอนนี้เหลือ ห้าหกพัน อันนี้ลดเยอะกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีกนะฮะแสดงว่าเขาต้องลำบากขนาดไหนเขาบอกเนี่ยอีกกี่เดือนก็ไม่ไหวแล้วมีคนมามามาคอมเมนต์เยอะมากว่าเนี่ยไม่รู้จะรอดเดือนหน้าหรือเปล่าหรืออะไรก็ตาม ซึ่งอันเนี้ย แสดงว่าเฮ้ยมันมันหนักจริงๆนะถ้ามันยังถึงไม่ใช่เฉพาะพวกผมที่ ทำไฟน์ไดนิ่งแต่มันคือถึง ทุก เขาเรียกว่าทุกระดับของร้านอาหารตั้งแต่ไฟน์ไดนิ่งจนถึงสตรีทฟู้ดเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือปัญหาจริงๆแล้วและเป็นปัญหาที่ค่อนข้างจะซีเรียสเลยทีเดียว ผมว่าหนึ่งเลยทุกคนที่เกี่ยวข้องนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องการท่องเที่ยวหรือธุรกิจร้านอาหารก็ตามเนี่ยต้องดูก่อนหนึ่งคือเราต้องยอมรับความจริงก่อน ว่าตอนนี้ว่าเราแย่ เราอย่าบอกว่าเราไม่แย่ ถ้ายังมี mindset นั้นอยู่ว่าเอ๊ะเมืองไทยยังไม่แย่ นักท่องเที่ยวมาเที่ยวอยู่เมืองไทยยังไม่แย่คนยังมีเงินอยู่อันนี้ผิดตอนนี้มันไม่มี เรามายอมรับกันก่อนว่าตอนนี้มันไม่มีเพราะมันไม่มีเสร็จแล้วเราจะทำยังไง อันนี้คือสิ่งที่เราต้อง ต้องมาคุยกันว่าควรจะแบ่งเงินที่ของประเทศที่มันมีเนี่ยเอาไปใช้ในที่ไหนบ้างซึ่งตอนนี้ผมก็เห็นว่าบอกตามตรงก็รัฐบาลก็มีการ response ไม่ว่าจะการเอาเงิน ที่แสนกว่าล้านที่จะอยู่ในที่ต้องไปแจกใน Digital Wallet เอามาใช้เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจก่อนซึ่งผมว่าเป็นสิ่งที่ดี ซึ่งก็ต้องมาดูกันว่ามันมันมันตรงจุดไหมแล้วก็ ทุกคนในประเทศได้ประโยชน์ไหมการปรับตัวของผมปีนี้ผมบอกเลยว่าผมดูจากตัวเลขตอนนี้แล้วอะ เนี่ยที่ ที่มัน ลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ รายได้ของทั้งกรุ๊ปผมลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือยังไง ผมก็คงขาดทุน ถ้าไม่ขาดทุนถ้าคือทำสิ้นปีแล้วสมมุติมันมีอะไรดีขึ้นแล้วผมคิดว่าทำได้ break even เนี่ยผมคิดว่าอันนี้คือผลงานที่น่าพอใจมากๆ แต่ผมคิดว่าก็อาจจะเป็นไปได้ยาก ผมว่าตอนนี้เราต้องลองดูว่าเราจะทำยังไงให้เขาเรียกว่าองค์กรของเราร้านของเราเนี่ยลีนที่สุดลีนที่สุดหมายความว่าไม่ได้บอกว่าให้ไล่คนออกทั้งหมดไม่ได้ให้เปลี่ยนของมาใช้ของไม่ดีอะไรเงี้ยสำหรับผมเราผมก็ไม่ทำผมไม่เลเอาใครออกนะตอนนี้ก็ยังไม่มีใครที่แบบไม่มีการจ้างออกไม่มีการให้ออกไม่มีการตัดวัน แต่บางธุรกิจผมว่าเข้าใจถ้าไม่ไหวจริงๆมันก็อาจจะมีการพูดคุยกับพนักงานเหมือนตอนโควิดที่เราว่าเออเราไม่ไหวแล้วนะเราจะช่วยกันไหมหรือว่าหรืออาจจะออกคุณจะออกไหมหรือไม่ออกผมคิดว่าตอนนี้ก็ต้องมีการพูดคุยกับพนักงานอย่างจริงจังว่าเออสถานการณ์ของบริษัทเป็นยังไงผมว่าเหมือนตอนโควิดสุดท้ายแล้ว หลายๆร้านก็รอดมาได้เพราะมีการพูดคุยกับพนักงานเขาเรียกว่า ตรงไปตรงมากันว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงถ้าไม่ไหวเราจะทำยังไงเพื่อให้ ให้บริษัทมันลีน แล้วมันลีนถ้ามันรอดทุกคนก็ยังอยู่ได้อันนี้คือผมคิดว่าเป็นเป็นสิ่งสำคัญมากๆเราต้องดูว่า เราจะรอดยังไงก่อนแล้วเรา ค่อยมาว่ากันทีหลังผมว่าตอนนี้ อย่างที่ผมบอกหนึ่งคือคุณต้องหา หาคนเพิ่มหรือว่าแบบไม่ใช่หาลูกค้าเพิ่มที่เขา ยอมจ่ายคุณสองคือลีน องค์กรให้มันใช้จ่ายน้อยที่สุดอะครับณตอนนี้ผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นสองอันหลักๆที่น่าจะทำให้รอดได้แน่นอนคุณก็ต้องพยายามทำทุกอย่างโปรโมชั่นหรือจะเป็นการเข้าใจลูกค้ามากขึ้นหรือจะการออก product ใหม่ซึ่งอันเนี้ยมันก็เป็นปกติอยู่แล้วที่ที่ใน cycle ของร้านอาหารเราก็ต้องทำเนาะถ้าพูดจริงๆมันก็คือการแข่งขัน ในธุรกิจซึ่งทุกคนก็ต้อง ก็ต้องแย่งส่วนแบ่งการตลาดกันแต่ตอนนี้คือส่วนแบ่งในการตลาดมันเหลือให้แย่งน้อยมากเพราะฉะนั้นผมว่ามันก็ค่อนข้างลำบากแล้วกันก็แต่อย่างที่ผมบอกผมว่าก็คงต้องดู ความต้องการใหม่ของลูกค้าว่าเขาต้องการอะไร พยายามหาเงินมาหมุน ใน เอ่อ business ให้ได้มากที่สุด
คำถามคือเราต้อง ลีนไป นานเท่าไหร่ครับ
โอ้อันนี้อันนี้ก็เป็นคำถามที่ยากนะผมหวังว่ามันจะแค่ปีนี้ แต่ว่า ก็มีหลายๆคนหลายๆ spec เอ่อเขาเรียกว่า speculation ว่าปีนี้ยังไม่เผาจริง โอ้ยปีหน้าหนักกว่านี้อีกถ้าปีหน้าหนักกว่านี้จริงๆเนี่ยก็คงก็คงเหลือเหลือคนให้หนักน้อยมาก เพราะคนออกจาก business นี้ไปเยอะมากแล้วผมคิดว่า คนที่เกี่ยวข้องอาจจะไม่สามารถหน่วยงานต่างๆคงไม่สามารถปล่อยให้มันแย่กว่าปีนี้ได้ครับผมว่าถ้านักท่องเที่ยวไม่มานักท่องเที่ยวใช้เงินน้อยลง เราทำยังไงให้คนในประเทศใช้เงินมากขึ้น จากเงินที่รัฐบาลมีอยู่จากที่จะเอามาสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้ทำยังไงดีถ้าเราไม่พึ่งนักท่องเที่ยวปีนี้หรือเราพึ่งเขาน้อยลงแล้วเราพึ่งตัวเองมากขึ้นเหมือนที่เราเคยทำได้ตอนโควิด เออมันอาจจะมีอะไรดีๆขึ้นมันอาจจะมีนโยบายอะไรที่ทำให้คนอยากใช้จ่ายในประเทศมากขึ้น การลดหย่อนภาษีส่วนบุคคลการลดหย่อนภาษีของ ธุรกิจเพื่อจะเอาเงินอันนี้มาหมุนเวียนในธุรกิจร้านอาหารโรงแรมซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวโดยตรงและตอนนี้ก็อาจจะต้องการความช่วยเหลือเพราะว่าเอ่อเขาเรียกว่าคนที่มาใช้จ่ายเงินในประเทศเราจากต่างประเทศมันน้อยลง ไม่ใช่เราจะแบมือขอผมว่า เราคงไม่ขอหรอกว่าร้านนี้หมายถึงว่าต้องแจกเงินร้านอาหาร ร้านละพันหนึ่งห้าพันหมื่นหนึ่งผมว่านั้นไม่มีประโยชน์เราต้องทำให้คนอยากใช้จ่ายกับร้านมากขึ้นทำยังไงให้รัฐบาลก็อาจจะต้องช่วยหน่อยผมก็เข้าใจว่าอาจจะมีข้อจำกัดหลายๆด้านแต่ตอนนี้ถ้าเกิดว่า ช่วยเรื่องภาษีที่มีข้อยกเว้นที่น้อยลงและทำให้การใช้จ่ายเงินนั้นน่ะมันกลับมาอยู่ในระบบในประเทศมากขึ้นผมว่าอันนั้นน่ะจะช่วยได้มากๆสำหรับผมและคิดว่าเป็นวิธีการที่เร็วที่สุดและแน่นอนหลังจากนั้นเราก็ต้องมาทำให้ภาพลักษณ์ของประเทศเราดีขึ้น ผมคิดว่าเราตอนนี้ประเทศเราขาดข่าวดีๆให้คนเขาเสนอตอนนี้เรามีแต่ข่าวร้ายๆเพราะฉะนั้นข่าวร้ายๆสำนักข่าวต่างประเทศทุกสำนักข่าวก็พยายามเล่นข่าวไม่ดีกับประเทศไทยเพราะฉะนั้นเรามีอะไรที่มันดีอ่ะที่มัน ที่มันเป็นข่าวดีใหญ่ๆของประเทศไทยเราจัดมหกรรมอะไรที่มันใหญ่ๆระดับโลกสมมุติว่าเราจัดมีรัฐบาลกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยมีการนำสมมุติว่าเป็น World fifty Best Restaurant เป็นเหมือนแบบออสการ์ของงานอาหารทั่วโลกสมมุติว่ามีการแข่งขันกีฬาระดับโลกไม่ว่าจะเป็น เอฟ วัน ไม่ว่าจะเป็นรายการใดๆก็ตามที่มา อยู่ในประเทศไทยมีการเอาแบบ Music Festival แบบระดับโลกจริงๆ มาที่เมืองไทย อันนี้มันอาจจะเป็นข่าวอะไรที่ทำให้ มีกระแสดีๆในประเทศไทยในการท่องเที่ยวและทำให้คนลืมภาพเก่าๆของปัญหาที่มันอาจจะใหญ่บ้างเล็กบ้างในประเทศไทยให้มีข่าวดีๆให้คนรู้สึกว่าเออเมืองไทย เฮ้ยเมืองไทยไประดับโลกแล้วเมืองไทยดีขึ้นขนาดงานใหญ่ๆอย่างเงี้ยเขายังมาจัดเมืองไทยเลยแสดงว่าเมืองไทยมันปลอดภัยที่จะไปมันน่าไปแล้วผมคิดว่าอันนี้แหละคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในระยะกลางระยะยาวที่ที่ทางรัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอาจจะสามารถช่วยเหลือเราได้